สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูจิ๋วอีกครั้ง ในห้องเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หลังจากชั่วโมงที่แล้ว นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องคำที่มาจากภาษาเขมรกันไปแล้ว อย่างที่ครูจิ๋วได้บอกไว้ตอนท้ายนะคะว่า ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้คำที่มาจากภาษา เก่งมากค่ะ คำที่มาจากภาษาอังกฤษนั่นเอง ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาที่นิยมใช้ติดต่อสื่อสารกันโดยทั่วไป เพราะสามารถใช้ติดต่อสื่อสารกันได้ทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ประเทศไทยของเราก็มีการติดต่อค้าขาย และมีความสัมพันธ์กับอังกฤษมาเป็นเวลานาน ดังนั้นภาษาไทยจึงมีการยืมคำของภาษาอังกฤษมาใช้ แต่มีลักษณะการใช้และการออกเสียงในแบบลักษณะของคนไทยค่ะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภาษา รวมไปถึงมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษในภาษาไทยจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องคำที่มาจากภาษาอังกฤษกันในวันนี้ ครูอยากพาเด็กๆทุกคนไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะคะ ซึ่งในเพลงนี้มีคำที่เรายืมมาจากภาษาอังกฤษหลายคำเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตฟังกันดูนะคะ
คำอังกฤษคิดไปยิ่งสับสน มีปะปนทั่วไปใช้สื่อสาร เจรจาพาพีมาเนิ่นนาน มาดูกันเธอฉันจำให้ดี วัคซีนมอร์ฟีน โปรตีนคอฟฟี่ สปาเกตตีคุกกี้คอมพิวเตอร์ เกียร์เลเซอร์ เปอร์เซ็นต์โช แคปซูลไดนาโม โควต้าการ์ตูน คำอังกฤษคิดไปยิ่งสับสน มีปะปนทั่วไปใช้สื่อสาร เจรจาพาพีมาเนิ่นนาน มาดูกันเธอฉันจำให้ดี
จากเพลงที่เด็กๆได้ฟังไปเมื่อสักครู่ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในเนื้อเพลงมีคำที่มาจากภาษาต่างประเทศปรากฏอยู่เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เช่น วัคซีน ทอฟฟี่ สปาเกตตี้ คุกกี้ โชว์ เกียร์ เลเซอร์ และเปอร์เซ็นต์ค่ะ คำเหล่านี้เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษทั้งนั้นค่ะ สำหรับเนื้อหาคำที่มาจากภาษาอังกฤษในวันนี้ ครูจิ๋วจะแยกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆ ให้เด็กๆได้เรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ อันดับแรกเลยลักษณะที่หนึ่งเราเรียกว่าการใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษในภาษาไทยค่ะ หมายถึงเมื่อเรายืมคำของภาษาอังกฤษมา เราก็เรียกแบบที่เขาเรียกนั่นแหละค่ะ แต่มีลักษณะการออกเสียงแบบของคนไทยเอง เช่น แฮมเบอร์เกอร์ คอมพิวเตอร์ ฟุตบอล คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆไปตามดูกันต่อเลยค่ะ ตัวอย่างคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่เรานิยมใช้กันในปัจจุบัน และคงเป็นที่คุ้นหูคุ้นตาของเด็กๆบ้างนะคะ เช่นคำว่า เค้ก โดนัท เต็นท์ กีตาร์ ไมโครโฟน พิซซ่า บาสเกตบอล และคำว่าคอนเสิร์ต เหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างเบื้องต้นเท่านั้นของคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษในภาษาไทยค่ะ ต่อมามาถึงลักษณะที่สองของลักษณะการใช้คำภาษาอังกฤษในภาษาไทยนะคะ เมื่อเรายืมมาแล้ว เราก็ได้มีการบัญญัติศัพท์คำเรียกชื่อภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยไว้ค่ะ แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังนิยมเรียกคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษมากกว่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น รถรับจ้างประจำทาง เราก็จะนิยมเรียกว่ารถเมล์ค่ะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่าง รถรับจ้างไม่ประจำทาง เราก็นิยมเรียกว่ารถแท็กซี่นั่นเองค่ะ คำที่เราบัญญัติขึ้นในภาษาไทยจากคำที่เรายืมมาใช้ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆตั้งใจดูกันให้ดีนะคะ ต่อไปครูจะลองยกตัวอย่างคำศัพท์บัญญัติที่ภาษาไทยได้บัญญัติขึ้นเพื่อมาเรียกใช้แทนคำที่มาจากภาษาอังกฤษค่ะ ยกตัวอย่างเช่น television เรียกว่า โทรทัศน์ telephone เรียกว่า โทรศัพท์ แฟน เรียกว่า พัดลม กราฟ เรียกว่า แผนภูมิ กัปตัน เรียกว่า นายเรือ สแตมป์ เรียกว่า ดวงตราไปรษณียากร ทิชชู่ เรียกว่า กระดาษชำระ ออฟฟิศ เรียกว่า สำนักงาน คีย์บอร์ด เรียกว่า แผงแป้นอักขระ และสุดท้ายคำว่า ปรินเตอร์ เรียกว่า เครื่องพิมพ์ค่ะ คำเหล่านี้เราเรียกว่าคำศัพท์บัญญัติ มีคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษแล้ว แต่ภาษาไทยของเราก็ได้บัญญัติชื่อให้เราได้เรียกเป็นชื่อไทยๆกันค่ะ แต่ในปัจจุบันอย่างที่คุณครูได้บอกไว้ คนไทยส่วนใหญ่ก็นิยมเรียกเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษมากกว่า เพราะว่าเรียกง่ายกว่า สั้นกว่า แล้วก็สื่อสารกันรู้เรื่องค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนเรื่องคำที่มาจากภาษาอังกฤษในวันนี้ คุณครูให้เด็กๆไปแต่งประโยคจากคำภาษาอังกฤษที่คุณครูกำหนดให้ มีทั้งหมด ห้า คำดังนี้ค่ะ หนึ่ง เฮลิคอปเตอร์ สอง วัคซีน สาม ช็อกโกแลต สี่ ไอศกรีม และ ห้า คลินิก ทั้ง ห้า คำนี้เด็กๆแต่งประโยคลงไปในสมุดวิชาภาษาไทย เขียนด้วยลายมือสวยๆ แล้วส่งภาพมาอวดคุณครูด้วยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าคำที่มาจากภาษาอังกฤษมีใช้มากมายเลยในภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นชื่ออาหาร ที่ทำงาน เครื่องดื่ม ผลไม้ รวมไปถึงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันเราใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าในภาษาไทยเรามีภาษาต่างๆเข้ามามากมาย ดังนั้นเด็กๆต้องศึกษาเพิ่มเติมให้มากนะคะ กิจกรรมเรียนรู้อยู่บ้านต้านโควิดของเด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูและทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ห้องเรียนวิชาภาษาไทยชั้นป ห้า ในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ครูจิ๋วขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้ากับคำที่มาจากภาษาชวามาลายูค่ะ สวัสดีค่ะ